กอกเล็กจะเกิด
สวัสดีครับ
ค่ะ
จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับเช้านี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจาก
ลูกมันไปอยู่หอไปอยู่มหาลัยพุ่นแล้ว
บ้านนากอกนะครับผม บ้านนากอกอำเภอเลิงนกทานะครับ
แต่ว่าพ่อก็อยู่ไปจังซี่ล่ะ
จังหวัดยโสธรนะครับผมนี่ครับลูกค้าครับ
ว่าแต่สิไปบ่คน
ได้มาซื้อเครื่อง ยันมา
ได้
ที เอฟ
บ่แซ่บ
วาย เอ็ม นะครับยันมา ที เอฟ วาย เอ็ม นะครับ
ว่าว่า
รุ่นนี้
บอกมาโลก
เอ่อเป็นรุ่นหายากแล้วนะครับ รุ่นหายากแล้วนะครับ เพราะว่าสินค้ารุ่นนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วไปแล้วนะครับผม
ไอ้ว่า
แต่ทางร้านยังมีของเก็บสต็อกไว้นะครับ
เป็นตา จ้างแล้วกับพอเป็นตาตัว
นี่ครับช่างกำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ร้านไก่เดียว
น้ำมันเครื่องคูโบต้าเอ้ยน้ำมันเครื่องยันมานะครับพูดผิดนะครับเครื่องยันมาเอ่อสามลิตรนะครับ
ก็ว่าหยอกพี่กายนี่ละ
เอ่อสามลิตรนะครับ
ว่าหยอก
ยันมานะครับ
บาดรุ่นมาอีกคนไหนไปอีกเพิ่นก็เว่าหยอก
นี่ครับ ตาไฟเหลี่ยมนะครับ
เป็นตาอยู่บ่ไว้ ถ้าเอาเขาเป็นตาตัวตั้งนี่ว่า
นะครับลูกค้า
เฮ้ยเห็นว่า ก็แต่เฮาเขาหรือว่าเตี้ยง
นี่ครับลูกค้ากำลังทำสัญญานะครับ
พ่อเขาบ่เตี้ยงสิไปเลี้ยงกับบุตักจังไดเพิ่นว่า
ที เอฟหนึ่งศูนย์ห้าวายเอ็มนะครับ
มันก็สิตั้งเดียวกันนั่นล่ะต่างคนต่างย่านกัน
เครื่องยนต์
เออ
สิบแรงครึ่งนะครับ สิบแรงครึ่ง
บ่ได้ไปยามบ่จักเที่ยบ่ บ่ได้คุยทั้งโทรศัพท์
ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันใส่ กรองอากาศ
บ่รอด
บ่ได้นี่บ่ได้นี่ไปปานใด
ด้านหลังให้ด้วยครับ เพราะว่าอันนี้ไปส่งเองอยู่ที่
พี่แล้วให้ให้เพิ่นเอา
บ้านลูกค้าเลยนะครับ
อันใด
เพิ่นเอามาส่งนี่บ่จอแบบ
คือสิไปเอาไปซื้อ
นะครับจะมีระดับ
เออเออไปซื้อ
น้ำมันให้เติมบอกนะครับนี่ครับ
เมื่อ
เนี่ยครับนี่นะไปส่งพร้อมนี่นะ
สินค้า สินค้าตัวเครื่องนะครับก็รับประกัน รับประกันสองปีเต็มนะครับนี่ครับ
เจ้าเจ้าของเมื่อนั้นรถไง
สองปีเต็มนะครับ
ไปมอเตอร์ไซค์มาก่อน
ผมมามอไซค์กัน
ซื้อแล้วให้เขาเอา
ถือได้ว่าเป็นรุ่น Limited Edition ก็ได้นะครับรุ่นนี้
ที่ได้
ลูกค้าก็จะเอาไปใส่ หางรถไถนานะครับหางรถไถนา
เออไปกัน
ไปบ่บ่เอาอันใหญ่ดอกรุ่น
ถ่ายอยู่นี่ล่ะ
นี่ย่างไปนี่ไกลๆ
ย่างไปไปคนถ่ายอยู่หั่น
อันนี้ไงตัวจังสิเหลียวเห็นแล้วย่างกันบ่เห็นหงอยู่ จังสิชัด
เขาให้เขาแบกตามถนนมาเลย
ตอนนี้ก็ไปส่งเองนะครับอยู่ที่ บ้านลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากร้านนะครับห่างจากร้านประมาณสิบกิโลนะครับ สิบกว่ากิโลนะครับ
ที่ประตูที่ไปใช้ได้
ที่ประตูรถไปรษณีย์
พี่หมุนทางหมุนไปเลยบ่ มันแนมบ่เห็นป่ะแนมย้อนแสงนะ <laughs> นี่การแนมได้ <laughs> จังไหนจังไหนเนี่ยเออแนมบ่เห็น เออมันย้อนแสงมันใจ โอเค นี่ครับเดี๋ยวทำการเติมน้ำเติมน้ำนะครับผงกันสนิม แล้วก็เติมน้ำมันครับ นี่ข้างนี้มันยังแจ้งเนี่ย เมื่อกี้มันมืด
ขึ้นฟอร์ดวะท่าน
ถอดไปเลย รถเฮาบ่อึด
เติมน้ำมันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกองทองนะครับ วาย เอ็ม นี่จะเป็นกองทองนะครับ ถ้า แอล เอ็ม นี่ก็จะเป็นกองสีสีเงินนะครับ สินค้ามีไม่มากแล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับทีนี้
เอาขวดวะท่าน
เนี่ยนี่ละ ต้องเดือดนี่ก็พ่อบ่
โอ้
เป็นหมากินไหล
ของแท้วะ
เป็นหมากินไหลมีหมอหักหมอ
เปิดใส่เปิดกล้องนี่บ่
พ่ออยู่ดอกไอ้
เอาแล้ว
ขวดใหญ่อยู่
สามลิตรเลยนี่
ให้ไปเลยเด้บ่มีบ่ บ่ได้เขียนให้ไปบ่ ถามนะปุ๊กอ่ะ ยังบ่ได้เขียนไปบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องสตาร์ทฟังเสียงนะครับทีนี้ ยันมานะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า วาย เอ็ม ครับผม ติดแล้วนะครับ นะครับ เสียงก็จะนิ่มๆนิ่มมากนะครับ เดี๋ยวเราดูตาไฟหน้านะครับ ออกวะ นี่ครับเสียงนิ่มนะครับ เครื่องนี้แกะกล่องไม่มือแกะกล่องใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ
นี่แล้ว
ดูตาไฟนะครับ ไฟ อ่าไฟหน้านะครับ
ตายเอาได้ตัววิ่งหนี ต้องเงี้ยเนี่ยแนนตัวดำเสื้อมันถึงกูแดง เราดีอยู่ดี เสียง
เสียงนิ่มและก็แน่นนะครับ
โอ้ย
บอกให้ลูกค้าเอารุ่นใหม่ ลูกค้าไม่ยอมนะครับ รอชอบรุ่นเก่าครับ ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ ตอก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  ไฟหน้านะ
ว้าย
ครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ
ว่ามันทำให้โก้
ก็สามารถโทรสอบถามนะครับ หรือสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวไปซื้อเทียมเทียมเรา
ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า ศูนย์เก้าสี่ สี่หกเก้า เก้าสองสองสี่ นะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม ทางร้านก็จะทำคลิปดีๆนะครับ มานำเสนอ ให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม
นี่เงา
นี่ครับเสียงครับ รับประกันสองปีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ